นี้เราต้องการให้น้ำพริกเนียนขึ้นนะคะ แต่อันนี้จะเก็บได้ ไม่นานเท่าสูตรแรกนะ เราก็จะมาใส่น้ำต้มสุกนะคะลงไป เพื่อช่วยเครื่องปั่นนิดนึงแล้วก็ให้เนียนขึ้นนะคะ ใส่น้ำต้มสุกลงไปเล็กน้อยนะคะ สังเกตได้ชัดเลยค่ะ น้ำพริกของเราจะ เนียนนุ่มแล้วก็ฟูขึ้นนะคะ เพราะว่า มีส่วนประกอบของน้ำอยู่ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ เห็นไหมว่าน้ำพริกเนียนขึ้นฟูขึ้น ก็ชอบสูตรไหนก็ลองทำกันดูนะคะ